ดวงรายวันของคุณที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ช่วงนี้แบกรับภาระค่อนข้างเยอะห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ สายตาคอบ่าไหล่นะคะ กระดูกสันหลังนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านเป็นห่วงบ้านนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ใครที่คิดเรื่องงานนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่การงานจะขยับขยาย ค้าขายดีมีกำไรนะคะ วันนี้มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดงนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 810 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ